สวัสดีครับ เล่าเกมเป็นทอมคลิปนี้ อยู่กันในเกม Eternal Evolution วันนี้จะมาเล่าถึงตัวละครในเกมครับ ที่มีชื่อว่า Iria ไอเลียเป็นตัวละครระดับ SSS เผ่าพันธุ์มนุษย์ สายอาชีพ support สนับสนุน มาดูกันที่สกิลแรก มีชื่อว่า Higher Blessing สกิลนี้เป็น Passive Skill ทำงานอัตโนมัติ ผมจะเรียกง่ายๆว่ากันตาย 1 ครั้งนะครับ ก็คือเมื่อตัว Iria เนี่ยโดนโจมตีถึงแก่ความตายในครั้งแรก ตัว Iria นั้นจะไม่ตายครับ และจะฟื้นเลือดขึ้นมาอยู่ที่ 60% ของ Max HP ของตัว Iria เอง พร้อมทั้งได้รับพลังงานอีก 300 หน่วย และถ้าเราอัพเอฟเฟกต์พรสวรรค์ talent ของสกิลนี้ครับ จะส่งผลทำให้หลังจากฟื้นขึ้นมาเนี่ยตัว Iria สามารถใช้สกิล ulti ได้ทันทีครับ เพราะว่าการใช้สกิล ulti หลังจากการฟื้นจากความตายมาเนี่ยจะไม่คิดค่าพลังงานในการปล่อยสกิล ส่วนอาวุธเฉพาะตัวเมื่อเราอัพจะส่งผลทำให้ก่อนที่เราจะใช้สกิล ulti ครั้งแรกเนี่ยในทุกๆวินาทีตัว Iria จะฟื้นคืนพลังงานในการปล่อยสกิลอยู่ที่ 300 หน่วยต่อวินาทีจนถึงการปล่อยสกิล ulti ในครั้งแรก สกิลต่อมามีชื่อว่า Glory of the God โดยสกิลนี้จะทำงานเมื่อมีศัตรูเข้ามาอยู่ใกล้กับตัว Iria Iria จะใช้ออร่าครับสร้างออร่าพลังงานขึ้นมาครับเพื่อผลักศัตรูให้กระเด็นออกไป โดยสกิลนี้จะไม่สนเอฟเฟกต์ป้องกันใดๆนะครับ รวมถึงการสกิลหายตัวของศัตรูก็เช่นกันครับ ก็จะถูกผลัก และก็จะสร้าง damage อยู่ที่ 250% ของ Attack ของตัว Iria และจะใช้งานได้อีกครั้งครับ หลังจากปล่อยครั้งแรกไปเนี่ยอยู่ที่ทุกๆ 12 วินาที และถ้าเราอัพเอฟเฟกต์พรสวรรค์ของสกิลนี้จะส่งผลทำให้ตัว Iria จะเพิ่มระยะครับของออร่าให้กว้างขึ้นอีก 100% ส่วนทางด้านของอาวุธเฉพาะตัวเมื่อเราอัพของสกิลนี้จะส่งผลทำให้หากเป็นตัวละครฝ่ายเราที่อยู่ในพื้นที่ของออร่านี้ ออร่าจะทำการล้างครับสถานะมึนงงและหวาดกลัวให้กับเพื่อนที่อยู่ในระยะ ส่วนหากเป็นศัตรูครับที่อยู่ในระยะของออร่านี้ครับ ออร่านี้จะทำการล้าง buff ครับไม่ว่าจะเป็นเกราะล่องหน เกราะสายฟ้าหรือว่า barrier แสงเนี่ยก็จะถูกล้างออกทั้งหมดเช่นกัน สกิลต่อมาครับมีชื่อว่า Divine Radiance สกิลนี้จะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมด 3 ครั้งด้วยลำแสงครับ โดยแต่ละครั้งที่โจมตีเนี่ยจะทำ damage อยู่ที่ 250% ของ Attack ของตัว Iria เอง และในแต่ละครั้งที่โจมตีครับจะทำให้ศัตรูนั้นลอยขึ้น ทุกครั้งที่ลอยครับจะมีโอกาสพื้นฐานอยู่ที่ 50% ที่ทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะมึนงงเป็นเวลา 4 วินาที ซึ่งโอกาสตรงนี้ครับสามารถเพิ่มขึ้นได้ตามค่าความแม่นยำของตัว Iria ซึ่งหากเราอยากให้มันเพิ่มอีกเท่านึงเนี่ยเราจะต้องมีค่าความแม่นยำอยู่ที่ 200 หน่วยครับ หากคนไหนมีไม่ถึง 200 หน่วยมันก็จะลดหลั่นลงไปครับตามเปอร์เซ็นต์ ส่วนเอฟเฟกต์พรสวรรค์เมื่อเราอัพจะส่งผลทำให้ทุกครั้งครับที่ศัตรูลอยขึ้นเนี่ยจะทำการลดพลังงานการปล่อย skill ของศัตรูอยู่ที่100หน่วย ต่อการกระเด้งกระดอน1ครั้ง และอาวุธเฉพาะตัวเมื่อเราอัพจะส่งผลทำให้ จะลดการฟื้นพลังงานของคู่ต่อสู้เนี่ย ถึง 90% นะครับ นานถึง 8 วินาทีด้วยกันหลังจากที่เราโดนเราโจมตีด้วย skill DY Radiant นี้ มาถึง skill ulti ครับ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่าครับว่า Holy Ham นะครับ ถ้าออกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ skill ulti ของตัว Iria จะเป็นการสร้างพื้นที่ขนาดใหญ่ เพื่อนที่อยู่ในพื้นที่นี้จะฟื้นคืน HP อยู่ที่ 5% ของ Max HP ของตัว Iria แต่ถ้าเป็นศัตรูที่อยู่ในพื้นที่นี้จะเป็นการลบ buff ล่องหนออก และมีโอกาสอยู่ที่ 50% พื้นฐานครับ ที่จะทำให้ศัตรูที่อยู่ในพื้นที่นี้ติดสถานะมึนงง 4 วินาทีนะครับ ซึ่งโอกาสตัวนี้สามารถเพิ่มขึ้นได้ครับ ตามค่าความแม่นยำของตัว Iria ทางด้านของเอฟเฟกต์พรสวรรค์เมื่อเราอัพครับจะส่งผลให้ skill ulti นี้ครับจากฟื้นคืนเลือดเนี่ยอยู่ที่ 5% เนี่ยก็จะกลายเป็น 20% ส่วนอาวุธตัวเมื่อเราอัพจะส่งผลทำให้เวลาในการมึนงงจาก 4 วินาทีจะเพิ่มขึ้นเป็น 8 วินาทีด้วยกัน อันนี้คือ skill ของตัว Iria ครับ ต่อไปเราจะไปดูกันว่าตัวเกมแนะนำเกี่ยวกับตัว Iria ไว้อย่างไรกันบ้าง ตัวเกมแนะนำให้ตัว Iria อยู่ในตำแหน่งแถวหลังครับ ส่วนค่า status ที่แนะนำก็จะมีค่า HP แล้วก็ค่าความแม่นยำทางด้านของเซตอุปกรณ์สวมใส่ที่ตัวเกมแนะนำก็จะมี 2 เซตด้วยกันครับ เป็นเซตหัวใจรังสีรุนแรง และอีกเซตหนึ่งเป็นเซตฮอกอายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ตัวเกมแนะนำส่วนตัวผมนั้นบิวตัวของ Iria อย่างไรกันบ้างครับ เราไปดูกันครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Iria ครับที่ผมทำการบิวขึ้นมานะครับ ไปดูกันที่อุปกรณ์สวมใส่กันเลยครับ ว่าผมเลือกใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้าง อันนี้คืออุปกรณ์สวมใส่ครับที่ผมเลือกใช้ครับ ก็จะมีเซตการสั่นสะเทือน 4 ชิ้นครับ อีก 2 ชิ้นเป็นรังสีรุนแรงหัวใจครับ โดย status ครับ 3 ชิ้นบนเนี่ยมันคงที่อยู่แล้วครับ เราไม่ต้องดูนะครับ เรามาดูกันที่ 3 ชิ้นล่างครับ ว่าผมเลือกใส่ main status แต่ละชิ้นเป็นอะไรกันบ้างครับ เริ่มกันที่ถุงมือครับ ผมเลือก main status เป็น HP 50% นะครับ ส่วนหัวเนี่ยผมเลือก main status เป็นค่าความแม่นยำ100 หน่วย และรองเท้าครับ ผมเลือก main status เป็น HP อีก 50% ครับ โดย sub status ครับผมก็จะเน้นเอาค่าความแม่นยำครับให้ถึง 200 หน่วยก่อนนะ และสุดท้ายก็ค่อยมาเพิ่มครับเป็น HP อันนี้คือตัว Iria ครับที่ผมได้บิวขึ้นมาครับ ต่อไปก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมครับเกี่ยวกับตัวของน้อง Iria นะครับ ผมก็มองว่าน้อง Iria เป็นตัวละครสาย support อีกตัวหนึ่งครับที่น่าหามาใช้ครับ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการกันตายครับได้หนึ่งครั้งเนี่ยก็คือตัวละครในหลังๆนี้ก็เริ่มจะมีการกันตายกันเยอะขึ้นแล้วนะ แล้วก็ความสามารถในการ heal นะครับซึ่งเป็นความสามารถมาตรฐานนะครับของสายที่ support อยู่แล้ว รวมถึงความสามารถในการทำ stun คู่ต่อสู้ได้ครับแค่ 3 อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะ แล้วก็ตัว Iria เนี่ยเหมาะจะลงกับทีมไหนนะครับผมก็มองว่าเหมาะจะลงกับทุกทีมนะครับขึ้นอยู่กับคู่ต่อสู้ซะมากกว่าครับเพราะตัว Iria เองเนี่ย มีความสามารถในการล้าง buff ประเภทเกราะนะครับพวกสายอาชีพแท้งหรือเกราะหนักเนี่ยจะมีความสามารถในการ buff เกราะนะครับ แล้วก็ความสามารถในการล้าง buff โล่สายฟ้านะครับซึ่งเป็นตัวละครประเภทสายอาชีพพลังงานนะครับที่มีความสามารถพวกนี้นะ แล้วก็ความสามารถกำบังลำแสงนะครับก็เป็นสายอาชีพ hunter นะครับที่จะมีความสามารถพวกนี้ ก็ตัว Iria ก็น่าจะต่อต้านกับทั้งสายอาชีพนี้ได้ค่อนข้างจะดีนะ รวมถึงความสามารถเฉพาะตัวเลยมากๆเลยก็คือในตอนนี้ความสามารถในการทำให้คู่ต่อสู้ติดสถานะหวาดกลัวเนี่ยก็จะมีแค่ตัวลิสลิสครับของสายนักล่าตัวเดียวเท่านั้นครับเท่าที่ผมจำได้นะครับตัวของ Iria เองก็จะมีความสามารถในการล้างนะครับ debuff พวกความกลัวนี้ด้วยนะครับล้างความมึนงงได้ด้วยเช่นกันครับ ก็เหมาะอย่างยิ่งครับที่จะลงในทุกทีมเลยก็ว่าได้นะ โดยส่วนตัวผมก็จะยึดคู่ต่อสู้เป็นหลักนะครับหากเป็นคู่ต่อสู้ที่มีความสามารถในการสร้าง buff เกราะทั้งหลายเนี่ยผมก็จะเอาตัวน้อง Iria ลงไปนะครับส่วนในโหมด PVP เองนะผมก็มองว่าน้อง Iria ครับก็น่าจะเหมาะไปกับทีมนะครับที่ต้องไปปะทะ กับทั้ง 3 สายอาชีพไม่ว่าจะเป็นสายเกราะหนักแท้งนะครับสายนักล่าหรือว่าสายพลังงานเองก็ตามนะครับ โดยก็ถ้าเกิดเป็นทีมครับที่เราบิวขึ้นมาและเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ด้วยก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่ เล่าเกมกันทำคลิปนี้ครับเล่าตัวละคร Iria ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างครับไม่มากก็น้อยครับเพื่อนๆไหนที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับหรือหากมีคำถามข้อเสนอแนะคำติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ เล่าเกมกันในคำคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมแล้วเจอกันครับ